สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วหลังจากที่เราห่างหายไปนานหลังจากที่เราได้ตัว Macbook Air M two ตัวนี้มาใช้งานสักประมาณเกือบเกือบจะสองเดือนและหลักๆก็คือใช้ตัดต่อวิดีโอเป็นหลักนะคะเท่าที่เราลองใช้มายังไม่ได้มากอะไรนักเนี่ยหลายๆสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออมันสะดวกสบายแล้วมีบางอย่างที่เออไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันสั้นๆละกันค่ะไปดูกันเลยค่ะค่ะและสำหรับสิ่งแรกเลยอะที่เรารู้สึกว่าชอบมากเพราะมันสะดวกสบายวิธีการเปิดเครื่องค่ะคือสำหรับตัว Macbook Air M two ตัวนี้เนี่ยแค่เรากางคอมขึ้นมาเนี่ยนางก็จะสตาร์ทเครื่องเลยอัตโนมัติอะโดยที่แบบเราไม่ต้องกดปุ่ม power ใดๆทั้งสิ้นหลังจากที่เปิดฝาขึ้นมาปุ๊บนางก็จะติดเลยอันนี้คือหนึ่งสิ่งที่เราชอบมากค่ะสำหรับส่วนที่สองที่เราชอบนะคะก็คือหลังจากที่หน้าจออะมันพักหน้าจอไปใช่ป่ะหรือว่าแบบอ่ะเราผละไปจากหน้าจอสักแป๊บหนึ่งอ่ะจนมันเข้าโหมด sleep อ่ะเออเวลาเราจะกลับมาเปิดเครื่องใหม่หรือว่ามาทำงานต่ออย่างเงี้ยเราก็แค่ใช้วิธีสแกนนิ้วมันก็จะขึ้นหน้าจอที่เราค้างไว้ก่อนที่มันจะ sleep ไปตัวสแกนนิ้วอ่ะทำได้ค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็แบบทันใจมากๆเลยทุกคนจะเห็นใช่ป่ะเมื่อกี้ว่ามันเร็วมากเดี๋ยวเราทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ สมมติผลักออกไปจากหน้าจอปุ๊บจะกลับมาใช้เครื่องใหม่เนี่ยคือเร็วมากเร็วมากๆเลยตัวสแกนนิ้วซึ่งเราว่าอันนี้เป็นฟังก์ชันที่แบบ very good สำหรับฟังก์ชันการตัดต่อวิดีโอด้วยแอป วี เอ็น นะคะ วิดีโอความยาวประมาณ ห้าจุดสี่แปด วินาที เราจะ export เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี frame rate อยู่ที่ หกสิบ มามาจับเวลาพร้อมกันเลยว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ ใช้เวลาประมาณ สอง นาที สี่ วินาทีค่ะ ประมาณนี้ เราว่าเร็วเลยแหละ แต่เราก็เทียบกับตัว MacBook Pro รุ่นเก่าของเราอะเนอะซึ่งอันนั้นนะมันต้องใช้เวลานานกว่านี้ เพราะว่ามันเก่าแล้ว แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาที่น่าพอใจมากเลยค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญแล้วก็เราค่อนข้างประทับใจกับประสิทธิภาพของกราฟิก ของตัวเกมเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องของการเล่นเกม ซึ่งเกมที่เราเล่นเนี่ย มันก็คือเกม The Sims ถ้ามันเป็นเครื่องเก่าเราอะคือเราไม่สามารถเปิดกราฟิกโหมดเต็มสุดๆแบบนี้ได้เลยอะแต่ว่าตัวเนี้ยเราสามารถเปิดกราฟิกแบบเต็ม option ทุกอย่างเลย แล้วก็อย่างเวลาที่เป็นฉากแบบว่าฉากไกลๆ คือถึงแม้ว่าจะมีตัวละครมากมายอ่ะ อันเนี้ยเป็นโหมดที่แบบว่าอยู่ในที่สาธารณะค่ะ ซึ่งมีตัวละครมากมายอย่างเงี้ย ค่อนข้างลื่น ใช่ เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าแบบว่ามันค่อนข้างลื่นแล้วก็ smooth แล้วก็เงาเงาตัว เงาอะแล้วก็ตัวรายละเอียดของกราฟิกอะค่อนข้างมาครบ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะไรเงี้ย และยิ่งถ้าเป็นแบบว่าฉากที่แบบว่าเป็นมุมซูมไกลๆอะ เนี่ยดูดิ รถวิ่งกราฟิก อย่าง ก็คือดีมากดีมากๆเลยค่ะ เอาจริงๆ ตอนนี้หลักๆ เราก็เอาไว้เล่นเกมเป็นหลักอะแล้วเราก็พอใจกับประสิทธิภาพที่กับเกมที่เราเล่น คือเราเล่นมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นอะเราก็เลยยังจะคงชอบแล้วก็เป็นแฟนติดตามของ Electronic Arts อยู่อะเออเราก็ก็ชอบอะพอใจ เรื่องความอึดของแบตเตอรี่นะคะ ความอึดของแบตเตอรี่เนี่ยเราว่าค่อนข้างทำได้ดีมากเลยสำหรับเครื่องนี้ เพราะว่าสมมติว่าเราชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะเล่นเกมครึ่งวันเช้าอะตั้งแต่เก้าโมงจนถึงเที่ยงอย่างเงี้ยเอ่อหมายถึงเกม The Sims เนาะเล่นอยู่เกมเดียวเนี่ยแหละตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงอะก็คือแบตเตอรี่เนี่ยก็ลดไปค่อนข้างน้อยมากเลยอะก็อาจจะเหลือประมาณแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่แบบว่าเปิดเสียงด้วยนะคะ เปิดเสียงตลอดเวลาแล้วก็แบบฟังหูฟังเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างใช้งานได้ดีเลยค่ะ มันจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่กับตัว MacBook ตัวนี้นะคะ อย่างหนึ่งนั่นก็คือตัวพอร์ตที่ให้มา อย่างที่ทุกคนรู้ใช่ป่ะว่าเขาว่าจะมีพอร์ต MagSafe สำหรับ ชาร์จ แล้วก็จะให้พอร์ต ยู เอส บี-C มาสองพอร์ต ซึ่งในตอนแรกอะเราคิดว่ามันน่าจะพอแล้วมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เนื่องจากว่าเราอะซื้อตัวที่เป็น Multi Port Hub ตัวเนี้ยมาใช้งาน แล้วเราก็คิดว่าช่วยให้เราสามารถแบบต่อเชื่อมต่อพอร์ตอื่นๆ เช่น external หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยได้อย่างสะดวกสบายอะแต่สุดท้ายแล้วอะทุกคนดูนะ เวลาใช้จริงอะ อ่ะสมมติเราเสียบปุ๊บ สมมติว่าเราเสียบพอร์ตตัวนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วเราจะเอา external ของเราที่มีอยู่เดิมมาเสียบเชื่อมต่อ ทุกคนเห็นใช่ปะว่าสภาพมันจะเป็นยังไง คือมันใช้งานได้ แต่มันจะมีความรุงรังอยู่ค่อนข้างสูงเลยอะถ้าสมมติว่าคุณไปทำงานในที่ที่แบบโต๊ะมันเล็กกว่านี้ หรือว่าเป็นแบบโต๊ะร้านกาแฟอะเป็นโต๊ะกลมเล็กๆอะในพื้นที่ที่ไม่มีแบบที่วางอะ มันจะเกะกะ สายมันเกะกะ เราเลยไม่แปลกใจเลยที่คลิปก่อนหน้านี้ที่เราแกะกล่องตอนซื้อมาใหม่ๆไปอะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า เออ ให้ช่วยแนะนำตัว เอส เอส ดี หน่อย ซึ่งตอนนั้นอะเรายังไม่ได้แบบลองเชื่อมต่ออะไรจริงจัง ไอพอร์ต hub ตัวเนี้ย ก็น่าจะเพียงพอแล้วก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร แต่ตอนนี้มันคือแบบมันก็จะมีความเกะกะอยู่ระดับหนึ่ง ตอนนี้วิธีแก้ปัญหาของเรานะคะ ก็คือเราอะไปหาตัวเป็น micro เอส ดี อะที่มีความจุเยอะหน่อยอะเอาไว้สำหรับแบบเออเสียบไว้กับตัว multi port hub ตัวนี้เลยอะเอาไว้เป็นตัว external ไม่ต้องเอา external มาเสียบกับพอร์ตอีกทีนึง แล้วทำให้มันแบบมีความรุงรัง เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของเรานะ ถ้าอีกหน่อยเรามีวิธีการอื่นหา เอส เอส ดี ที่มันเหมาะสมได้ไม่เกะกะมาอัปเดตกันอีกทีนึงค่ะ หรือว่าถ้าใครมีอะไรแนะนำอ่ะบอกมาได้นะคะเผื่อจะไปลองตามค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแชร์ประสบการณ์การใช้งานมาประมาณ สอง เดือนของเราที่เน้นใช้ เอ่อเล่นเกมท่องเว็บ ก็หวังว่าสิ่งที่เราแชร์เนี่ยก็คือจะ เป็นประโยชน์ให้สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ดูอยู่ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาดูคลิปต่างๆก่อนหน้านี้ไปแล้วก็เข้ามา subscribe ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรมาแชร์กันอีก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย